โอ้จบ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  สบายดีสบายดีพ่อออกแม่ออก พ่อลุงแม่ป้าเนาะ และก็ผู้ที่ฮักแพงเมื่อทุกผู้ทุกคนที่อยู่ ต่างประเทศหรือว่าทางลาวทางไทยก็ เช่นเดียวกันเนาะก็สบายดีหมดทุกคน มื้อนี้ก็สิได้มาออกแรงงานเนาะออกแรงงานคือว่า ได้ซอย ตัดไม้แม่นเพิ่นนี่แหละเพิ่นสิได้ออกแรงงานอยู่ที่วัดพ่อใหญ่เพิ่นสิได้พาเฮ็ดเว้แล้วก็ทาง พ่อออกเพิ่นก็จะได้ มา สามัคคีกันเฮ็ดเว้เนาะอยู่ที่วัดป่านี่แหละบ่อนโจบางวัดโจบางอยู่วัดป่านี่เนาะ เพิ่นจะได้เฮ็ดเว้อยู่ในโฮนี่แหละพอออกไม่ออกเดี๋ยวจะได้ให้เบิ่งภาพบรรยากาศเนาะความสามัคคี เดี๋ยวเฮามาถ้ารับชม ตอนนี้กับโจบางก็ได้ม้าง ตะนางแล้วแล้วกับน้ำมาจับ เพราะว่าจะได้ตัดไม้แหละมันอยู่ในโฮเด้ อยู่ในโฮแล้วก็จะได้ ตัด เพิ่นจะได้ตัดไม้แล้วยามมันถือตะนางก็เลยว่าม้างตะนางออก ม้างตะนางออกแล้วก็ม้างน้ำมาจับแน่เพิ่นเซอสองชั้นเด้ แต่เจ้าบ้างจะได้เฮาเบิ่งเด้อ นี่เด้ภาพบรรยากาศเนาะ ตอนเช้าๆ เพิ่นสิตัดต้นไม้ซุมนี้แหละนี่เพราะว่ามันตายแล้วเด้ มันตายแล้วเพิ่นก็จะได้ตัดลงบัดนี้ นี่ จะได้ตัดลงเพราะว่าอัน ถ้ามีตัดลงก็ มันดอกมันสิหักเจออันนี้ก็จะเป็นทางในก็จะมีต้นกล้วยต้นเพิ่นนำเนาะ แต่ถ้าเบิ่งแล้วว่า <laughs> แม่นเพิ่นในสิหักต้นกล้วยบ่หรือว่าต้นดอกไม้สิหักก็ มาถ้ารับสมพร้อมๆกันเนาะตอนนี้ก็ นี่แหละต้นไม้ที่เพิ่นจะได้ตัดก็ม้างแล้วแล้วม้าง นำมาจับมาแล้วเมื่อเช้านี้นี่เด้ นำมาจับกับตะนางได้ม้างออก นั่นจะเป็นโซนดอกไม้ข้างนะ เป็นดอกไม้มีก้มมาโทมีก้มมาเพชรน้อยแน่ เดี๋ยวมาถ้ารับชมตอนเพิ่นตัดนำกันเนาะ
แต่เดี๋ยวเสือกปอลีลาเท่านั้น
แค่พักกู้มันพูนขึ้นเก่งอะนะ
คือว่าหันขึ้นลายปอลีลา
อืมแต่กันยังพอแรก เป็นกรมตานเอง ว้าย
ตอนนี้มันกำลังขึ้นไปมัดเซอร์
โอ้มาบ้านเฮาออกให้งานอยู่
เพื่อจะได้ทำการตัด เพื่อจะได้ดึงก็แล้ว ถ้าไม่ดึงนี่ก็ จะมันล่มไปทางอื่นเนาะ
เมื่อยบ่อยากขึ้นไหวบ้านเมื่อย
กำลังขึ้น
เมื่อเลยก็เศร้า
ขึ้นป้ายคุณบ่
ขึ้นป้ายพุ่นแหล้ว
เขาพูดยายขึ้นทางง่าบนยาตานแล้วก็ไปมัดกกง่ายง่ายบอนงามนะพูดเขาเขาเขาว่า นั่นแหละจังหวะมันจังสิได้แห้งดึง
คันคันเฮาอยู่ธรรมดามันมัด
โอ้ยงามมันนี่
บัดนี้คันบ่ขึ้นฮอดพุ่นมันมัดบ่ได้เด้อบัดนี้ มันมัดได้แต่ปอนเราอิง
บ่ตัดตัดไว้นี่ตัดแบบมันให้แบบทั้งทึ่งสูงทั้งนึงต่ำให้มันล่มหึมลงมาในนี่ก็บ่ได้
บ่ไปไหน จำมันบ่มัดได้
ทางพ่อออกเพิ่นก็ได้มาขึ้น
พอได้เฮ้ยบาดหน้ามันได้จะมันสิขาด
ออกไม้เนาะเพื่อว่าจะได้ขึ้นไปมัดสายกาบอยู่ทางเทิงพุ่นแหละ ก็เพื่อว่าจะได้ดึงให้มันไปตาม แหลวมันเนาะมีเฮอมันไปทางอื่นเพราะว่ายามมันหัก เซอเนาะเพราะว่าทางนี้ก็เป็นช้างแล้วก็ทางข้างตะวันตกก็จะมีสายไผ่ก็ยามไปถือสายไผ่ ก็เลยว่าขึ้นไปมัดตอนนี้ก็พ่อออกกำลังขึ้น ตอนนี้กำลังมัดเสสลิงแล้วแล้วก็จะได้ ตัดลงมา นี่อันนี้เป็นสายเสือ สายกาบเป็นเนี่ย ก็จะได้ตัด เดี๋ยวเราก็มาท่าเบิ่งตอนตัดเนาะตอนนี้ก็กำลังนางสาวเมยผู้ขึ้นกำลังลงมา กี่หนึ่งนี้เนาะ แล้วก็สาวเมย แล้วก็เพิ่นจะได้ตัด
ล็อกไว้
นะ ยังไม่เก่ง จับนั่นแหละ แต่ย่านนี่จักหน่อย ติดขยะนี่เนาะ ของเก่า อันนี้นะแบบอันเขาหัดสายไฟไว้นะบ่
บ่ได้
ตอนนั้นแบบนึงนี่บ่
มันอยู่นำรถเด้แบบเขาดึงรถ เตยรถ
เออ
น้ำแข็ง
ไปผูกแกไม้แกนี่นี่
มีวัดบ่ วัดมา
แต่เรียน
มีแนวแคนอยู่บ่ นี่ตั้งหมด
เออนี่แหละ
โอ้ยตัดอันนี้กับคนดึงช่อยฉันได้ฉันหนึ่งก็ได้ละวะเข้ารถบัดนี้ฮะมันพอดีเลย
ยานพอได้ ไม่ จะเข่งมา
นี่เอาบอกพี่ เล่นหรอโอ้ย แม่นเอาดิไม่ได้เลย มาเด้อมาเด้อมาเด้อ เต้งเขาก็
ดึงบ่
ยกมือแม่ที่ง่าย
ครับครับ นี่ ดัดจักแล้วก็ยุด
หยุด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 
เค้กเค้กเค้กมักล็อกเค้กมักล็อก
เก่งเก่ง มันสัญญาณมันสัญญาณอะไรได้หรอก เกิดสัญญาณ
โอ้เย็นเย็นเอาพูดเลยพูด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 เต้งเขากกมาแล้วหยุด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 เอาหิบเร่งมานี่เร่งจัก
ทางโน้มแล้ว
ว่าเย็นเย็นเอาพูดแล้วได้โน้มแล้วได้
เอา
ว่าเอาละโน่
ว่าว่าได้ว่าไอ้ผู้เดียวสัญญาณแม่
อืม
ท่านมาสั่งดึงแล้วไปมือโลด
ดึงเข้าดึงเข้ามักล็อกนะคนสั่งเลย
สักสักสักมาล็อกสักมาล็อก
จะน้อยสั่งสั่งมักล็อก
ดึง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  ชักเขารถ
มาแน่มาจองไหม
เอาจองรถนะ
มาจองกัน
เว้นน่านถ่ายรูปนี่โอ้ย
โอ้ยมาดิมาหลายคนอยู่นะผู้ก็ได้ผู้ว่าดิ
ซอยเลย คนร้อยไป
พี่นะมาโน้มพี่นะอย่าไปดึงนะครับนะ จองลงเลยนี่เออ เอาบ่
ทางเขา เร่งเร่ง
เออ บ่ได้บ่ได้
มันมันรูดมันรูด
บ่รู้เสาบ่รู้ อย่าเผาสักแห้งกันนะเสาสิมานะเสาน่ะมาบ่ได้เด้น่ะ หยุดหยุดไอ้หนูหยุดตัวนั้นน่ะ พี่มาจองอยู่พี่
เมืองไหนมันไปใส่เฮือนนั่นไหนอย่าดึงกับพุ่นนะ
อ๋อบ่ไปออกไป ไม่เลิกแต่นั้นไป
นี่มาแล้วมาแล้วโอ้
เอาดึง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  ดึงเธอเธอ
มาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว
อย่าเข้าไปใกล้ไรอย่าเข้าไปใกล้ไร
อย่าเข้าใกล้คอยได้
ดึงมา ดึงดึงดึง
ลงแล้วเสาหักเร่ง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 แจ็คเร่งแจ็ค โอ้ลงแล้วเสาหักเสาหนึ่ง
โอ้จบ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 
บ่ได้ถือเสาจากต้น
บริถือเท้าจากต้น อย่าท่านพร้อมแล้ว อย่าท่านพร้อมแล้วไปถือเท้าจากต้นงามงาม
งามหลายงามหลาย ตอนนี้เจ้าบ้างจะได้พาย่างไปเบิ่งเนาะก็เพิ่นตัดลงแล้ว ก็จะได้เกณฑ์ง่ามัน ตอนนี้ทางพ่อใหญ่เพิ่นกำลังได้เกณฑ์ง่ามัน ไม้อันนี้มันตายได้ปีหนึ่งแล้ว ตอนนี้จะได้ตัดกุกแต่ตอนนี้กำลังจะได้ มัดเชือก มัดเชือกเพื่อดึง
ตัวยิงตัวยิง
เป็นยิงสุดนะ
ตัวยิงแล้วก็มัดเชือกอันนี้ก็ดึงขึ้น
เออโห เดี๋ยวมันกระสุนนะว่าจะยิงเฮ้ยนี่
มัด มัดสายสลิงนี่แล้วแล้วก็ทูบทูบขึ้นจองไว้
บ่นะว่าง่ากล้าตายมันก็ได้เรื่องนั้นนี่
ขึ้นนะ
เอางาใต้หมดแล้ว
พอเชือกกันตายก็สอดพุ่นแล้วมันกระสุนมาว่าสิยิงเฮ้ยเฮ้ยเสือนะ
โอ้ยน้อย
ตอนจะเอางาถึงก็ได้
เรามีแล้วแล้วจะลงมือ
แก้แก้สลิงตัวนี้
มีแล้ว
แก้เอาตอนหนึ่งฟาดดึง
โอเค
โจ้กันนี่แหละ
ต้นมันขึ้น
โลกันไม่ได้ที่แต่หรอก
ดึงต้นมันขึ้น
เป็นของเราเพื่อน
ขึ้นไปรถไปเลย นี่แหละแต่นั่น
อายุใส่สุบใส่ปากบวงมาทัน เออโบ้งมานี่ ยศ เออ
ตอนนี้ก็จะได้ย่างไปเบิ่งว่ามันล้มเนาะว่าสิมีเพิ่นเลยแน่ ฮัก <laughs> มาเบิ่งก่อน มาเบิ่งลักลักกันเฮิงแน่จักหน่อย ก็ แต่ไม่มีเพิ่นเลยเสียหาย นี่ต้นไม้ก็ยัง
หักลักหนึ่ง
งามคือเก่า
หัวหักได้งามันลายเลย
มันเนิ่งคือที ไว้มันหักมันเนิ่ง
นี่ดิ เสาก็ หนึ่ง
อยู่เชิญแต่นะ
เอาเลย <laughs> ถามหาแต่แล้วมันนี้
มูนเบิ่ง
แต่มันก็ที่แล้วตอบที่แล้วสีน่ะ
กบไม่หักคนโปก
<laughs>
รักอยู่หัน
ตัดซิกนี่เนาะ
จะง่ายกว่านี้
โอ้สั่นโหดเลย บ่ขันยาวนี้เห็ดเป็นเฮือเลย
มันสั้นโพดบ่
เออ การหาปูหาปลา ได้
ตัวนี้ดึงไปนี่นี่
เห็ดปลาในน้องมันกะ
ได้พอดึงไปนี่ มาที่บล็อกได้เดี๋ยวลงมา โอ้ยตัวนี้ไม่ดึงก็ได้
นั่นเด้อ อ๋อเอาจะมาล็อกก็ได้อยู่ ท้ายกาบนี่ออกไปก็ได้
ที่ได้หางแตนเต็มอยู่
เอาข้าวห่อนเซ็ตจะได้บุแหลงนี่โง่ย่องนี่เซ็ตได้นี่
หึ ง่ามันนี่บ่
จะได้เฮ็ดพอได้เฮ็ดห่ออื่นไป
อืม
โอ้มันเฮามานี่มันหมดแล้ว
ตัดสมณีจอน นี่ก็จะเป็นง่าไม้ที่ได้ตัดออกแล้วแล้วก็ได้ซีนเป็นผืนแน่ทางพ่อออกแม่ออกเพิ่นก็ได้ พากันมาเอาพื้นเพิ่นก็ได้ตัดไว้ มีกกแต่แล้วก็กกหยางที่ได้เอาลงเมื่อวานนี้ นี่ก็จะเป็นตอนเช้าของมื้อ วันศุกร์ นี่ดิ ทั้งไม้แต่ทั้งไม้ยางนะครับ กองไว้มื้อนี้ก็จะได้หน หนใบมันไปทิ่มเนาะ ไปไว้เฮ็ดพุ่นอยู่ทางป่าพุ่นแหละ กองไว้ นี่ก็จะเป็นต้นยางมันตายแล้วต้นยางก็เพิ่นสิตัดนะแล้วก็มันใกล้สาง เพิ่นก็ย้านมันหักทับสางแน่แล้วก็เพิ่นก็เลยตัดอ้อนี่ดิมันก็เบ็ดแปลนแน่บัดนี้ แต่เก่าง่าไม้ตกเซอเต็มเลยเลยพู้ทางหลังคาพู้ นี่ เจ้าบ้างก็จะได้จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อพ่อออกแม่ออก ที่มาติดตามรับชมก็ขอขอบมกขอบเจอหลายๆก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปของเจ้าบ้างเนาะ เป็นแนวเลยก็ได้อันนี้ก็ดอกไม้งามๆแน่ปิดท้าย